ของหวานวันนี้ต้องมีความคิดสร้างสรรค์และต้องมีความเป็นตัวของตัวเองด้วย
ครับเชฟ
ผมขอดูความเป็นตัวของตัวเองหน่อยครับ
พากำลังจะคิดสุดเพลงขึ้นอีกแล้ว
เชฟครับจะมาขัดสมาธิเราใช่ไหม
เต้นหน่อยเร็ว
ไม่ได้ทำแล้วเนี่ยขอต่อเวลาด้วยนะเต้นแล้ว
เอาได้แต่ว่าแบบนี้นำทางแล้วว่าเต้นซะให้สะบัด
จากนี้ฉันจะกินกินกินช็อกโกแลตโดยไม่สนว่าจะแฟตให้ความหวานที่ฟินมัน
ต้องใส่ความเป็นตัวตนด้วย
จากนี้ฉันจะกินกินกิน
เราก็เลยเซิร์งด้วยกระทะซะเลย
Honey toast ลืมทุกความขึ้นคง
ทำไปเต้นไปครับเดี๋ยวเชฟเอียนจะเสียใจครับ
เฟิร์สเต้นเร็ว
ผมได้แต่โยกหัวแล้วก็หมุน
พอยพอยพอย
กินกินกิน
โอเคเยี่ยมครับขอบคุณครับ
พอเพลงจบเอาตายแล้วทำอะไรต่อ
ความเป็นตัวของตัวเองนี่ผมคิดว่าตอบโจทย์ครับเลือกทำคุกกี้แล้วผมยังชอบกินคุกกี้ด้วยนะครับแล้วก็ แฟนที่ชื่อคุกกี้ด้วย เป็นตัวของตัวเองสุดๆครับ
Haley Konya, H group.